ครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี มาปั่นเตาครับวันนี้มือแรกครับโรงงานแบบ 100% นู่นนะ
แม่พยายามติดหน้ากล้องไว้นำ
ฟังมื้อเช้า ได้โชว์ผลงานไปแล้ว6-7หน่วยเบิ่งผลงานมื้อเช้า เป็นได้ผ่านบ่ <laughs> พอดีเข้าประกวดนำเพิ่นได้บ่ <laughs> นี่ครับ ขั้นตอนแรกที่อาจารย์เพิ่นได้สอนมา ปั่นเตาล้าง ปั่นเตาห้างครับ ขั้นตอนแรก นี่ใส่ไปหลายลูกอาจารย์บอก ตบบัดนี้ อาจารย์บอกตบบัดที่นี่
ผู้ใดว่าสิมาสมัครงานนำก็มาเด้อมีงานให้เฮ็ดอยู่ปั่นเตา
ผู้ใดว่าอยากมารับจอบกับมันนะครับเด้อนี่นะพนักงานขาดแคลนอยู่ครับ
ไม่ค่ะ
เห็นนะครับ ขั้นตอนนะครับผม เริ่มแรกนะครับเด้อ ผมกับมือใหม่คือกันล่ะครับ ตอนนี้นะครับ ไอ้เมืองมือใหม่เฮ็ดได้ประมาณไหน ออกมาในรูปแบบใดครับพี่น้อง แห้งหลายๆแล้วนะตีเข้าไปนี่ คิดเห็นหนาเมียไว้
ติ่งขาย
<laughs> คิดเห็นหนาเมียไว้เตานี่ <laughs> ตบหนักๆเลย เพราะว่า ชีวิตจริงตบเขาไม่ได้นะครับ ตบใส่กับเตานี่แหละ ฉีดเลยครับพี่น้อง เมืองเอาครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ นี่คือ ขั้นตอนแบบเริ่มแรก ครับผม เริ่มแรกตบก่อนเพราะท่านว่า อาจารย์มันสอนมา ตบใส่ก่อน
แต่คนงานสู้คู่ผัวเมียสองคนยังดีว่าซั่น
นี่ครับเนี่ยเพิ่นบอกว่า ต้องการแรงงานอยู่เลยครับ ต้องไปหาเกาหลีนะครับครูผัวเมีย <laughs> มาแถวบ้านนานวลก็ได้ครูผัวเมีย <laughs> รับอยู่คือกัน หน่วยละ10 บาทเพิ่นว่า
คู่ผัวเมียบ่แม่น คู่ผัวเมียอีกราคาหนึ่ง
เจ้ ครูผัวเมียมีอีกราคาหนึ่งอีก
ถ้าแต่งก็ราคาหน่วยละ3 บาทผู้ปั้นได้10 บาท
เป็น 13
อ๋อ
ถ้าใส่ใหญ่ขึ้นไปก็หลายกว่านั้นอัน
บาท
โอ้ค
นี้เว้าถึงใส่น้อย
อืม
รูผัวเมียคือว่า
มีหลายไส้
ให้ ผัวเมียมาผัวปั่นเมียแต่ง 3 บาทเลยครับเด้อ ปั่นที่10 บาท
ใส่ใหญ่ก็ได้จ้ ขึ้นไปแพงกว่านั้น
นี่แม่ขาดแขนแรงงานอยู่นะครับ มาเลยครับพี่น้อง ผู้ใดเมืองช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลีนะ ทักเข้ามาเลย ที่กัดบ้านนานวลครับผมพนมไพร
คือหาอัน บักจกบ่เห็น
จกอยู่หุ่นได้ไหม
อยู่ไส
ตั้งไหน
ว่าสิไปอันขุดหลุมหน้าดิน มันเป็นขุม
มือใหม่นะครับอาจจะบ่ตั้งของนะครับผม
มือใหม่ได้ซ้ำนี่ถือว่าดี
ต่อเข้าไปครับพี่น้อง สำคัญที่กันนะครับขั้นตอนนี้
ตอกให้มัน
ต่อเลยโต๊ะปาที่นี่
สู่พิมพ์ ให้มันติดกับพิมพ์ ต้องอธิบายจั่งซี้
ย้ำอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย ผู้ทรงดูผู้ทรงกักทรงแนเนาะ
ลูบน้ำก่อน ลวดนะ ลูดน้ำก่อน
ข้างๆต้องเอาหนาๆ นี่นะครับ รูปไหลมาได้ครับพอแล้วครับ 1 2 3
บ่ได้
ได้
ได้อยู่ ล้างให้มันสะอาดกว่าเก่า
ทำไมมันติดอะลุง
อืม
เราใส่ขี้เถ้าน้อยบอก
เพราะว่าล้างพิมพ์ บ่ ล้างพิมพ์บ่สะอาด
ดากมันไอ้นี่ไม้
เอามือตีตี เพราะว่าดากเกามันส่วนมากมันสิแตกหม้องเนี้ย มันมักสิแตก ต้องเอามือตีตี มันสิแตกตอนเอาไปตากแดด
ใส่ขี้เถ้าครับพี่น้อง อันนี้ อย่าลืมครับ ตอนนี้ก็สำคัญนะครับ
เอาค้ำมาเฮ็ดหยังอันนั้น
เอาความไว้เพื่อบ่ให้เวลาเขาตอดพิมพ์นะครับ ซามันสีบ่ต้องตกลงมานะครับ นี่ครับผม ต่อมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมพี่น้อง
จักไหนก็เดินรอบบ้านมันใช่ ไม่ใช่ฉีดน้ำกองดินว่ะ
นี่นะครับ นี่เล็กน้อยนะครับพี่น้อง กระถอดใส่ในออกมาครับผม ครับ นี่ครับผมพี่น้องคือเสร็จสมบูรณ์ครับผม ครับอาจด้วยนี่อาจจะมี ผิดพลาดในนิดหน่อยครับ เดี๋ยวแก้ไขสถานการณ์ครับผม โอ้มันโยเนี่ยอ้วนเนาะ เห็นไหม ก็นี่ครับ นี่ครับมาให้ตรงกันหน่อย มันหลัก นี่ท้าเข้าไป ท้าอะไรอย่างนี้ว่าเปียงหรอกครับท้าไปตรงนี้
อันนี้มันคือหยัง
อันนี้คือน้ำมันครับผม ท้าเพื่อที่จะแกะบล็อกนะครับ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเก่า
น้ำมันเครื่องเก่า
ท้าเพื่อที่แกะบล็อกนะครับ นี่มันเป็นล็อกแรกๆว่ะ
สวมเสื้อ
นี่คือ เสื้อยีนรีไวนะครับ นี่ก็มีลุงค่อยกำกับนะครับผม มีอย่างกับ
มีเมียทำไมต้องกลับอยู่
มีอย่างก็ต้องถามลุงนะครับ แล้วลุงเป็น เดินสายนี้มาก่อนนะครับ เดินสายปั่นดินให้เป็นดาว <laughs> เดินสายปั่นมาก่อนนะครับ <laughs> ลุงเดินสายปั่นมาก่อน ลุงใช้เวลานานเท่าไหร่ครับลุง
ครับ อยู่ประมาณนั้นมั้ง
3 ปี กว่าจะเป็นนานไหมลุง
2 ปี
กว่าจะชำนาญ
สอง
2 ปีนะครับผม
ปีแรกกับเตากลม ปีสองมาขึ้นเตาชาน